แหนงสมัยใหญ่เลยดิแหนงใหญ่เลยขาใหญ่เลย
ไหน
ขาตอนนี้ก้อยดิ
ดู
มันซ้อนกันพร้อมด้วยค่ะ
ดอกใหญ่คัก
เอาหน้าเล่นเอาหน้าเล่นบ่
อืมเอาตัดขายาวเพิ่นจะเอาไปอั่นกำ
นี่สุดเด็ด
ยาวเกิน
มันสุดเด็ดซ้ำนี่เหรอ
ไม่ก็แค่นี้
เอาก็ซ้ำกันตัวนั้น
แค่นี้ไงที่รัก
อุ้ย
โอ้ยอีหลี
อ่าซ้ำนี่จะซ้ำนี่ตัว
ไม่เอามันยาวเกิน
เอาซ้ำสุดมันน่ะล่ะ
เสียของ
มันก็ซ้ำสุดมันก็ซ้ำสุดตัว
โอ้ต้นไม้สิเสีย
อันนี้บ่อันนี้มันขึ้นแหนงมันได้นี่นี่แหนง
โอ้เอาเลยเอาเครื่องแหนงขึ้นมาแล้วเนาะ
บ่
เสียเส้น
<laughs> จักเดี๋ยว
มันก็ต้องเอาเครื่อง
เออมันก็ฮักตายเธอ
บ่ต้องขึ้นมาแหนงกลางเลย
ดอกใหญ่มาก
แต่ถ้าเทิงแหนงขึ้นมา
เอ้าทำไมทำไมรอบนี้พันธุ์มันดอกใหญ่จัง
มามา มาไหม
ทรงมือลอยกระทงเลยเด้อนี่ พ่อเล็ก เธอสิเก็บสองคนเก็บทันเหรอ ฮะ ดอกนี้ดอกใหญ่ให้ นับหลงเลยเด้อนี่ ดอกใหญ่มากเธอ คือปลูกท่านวะ รอบนี้เป็นเงินแม่นบ่ รอบนี้เป็นเงินแม่นบ่
ได้สิจักไรนึงเลยเนาะ ขาย
รอบนี้รอบนี้ออกวันลอยกระทงพอดีไง เอาลอยกระทงปีนี้ไม่ทำกระทงขายเหรอคะ เทียส ไม่ทำกระทงขายเหรอปีนี้ โอ้ดาวเรืองสุดยอด จ้ะ จะสิบอกความเมื่อ บอกเป็นตะลิตดกูเทบัด
เพิ่นสิเอาเธอนะมาเป็นพรีเซนเตอร์
เอาตี สวยอ่ะ
อันนี้จะได้คัด
ขอลงช่อง YouTube นะ
ตามเธออย่าเพิ่งทายฉันเอา นี่นี่มาตัดข้อเหตุข่อยแน่นี่
ไปอย่าง ไปอย่างล่ะ บ่ เมียเราบ่
เมียเรากับเมียเราแล้วเนาะ โอ้เรากับมาเสียมา
คันเราโตเรามามุกข่อยไปก่อนเลยเด้
โตละมาผม ไอ้ผมก็อยู่กันเป็นโตละมา